นี่แหละครับความสวยงามของ พระธาตุ หนองแวงพระอารามหลวงหรือพระธาตุเก้าชั้นของเมืองขอนแก่นครับ วันนี้ผมมาก็ประมาณเที่ยงนะครับ อาจจะแดดร้อนสักหน่อยเที่ยงของวันที่สิบหก มีนาคม สองห้าหกเจ็ดนะครับ ได้มีโอกาสมาเที่ยว บ้านเก่าบ้านเกิดนะครับ หลังจากที่ ย้ายไปประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับ เมื่อก่อนก็ยังไม่มีนะครับพระธาตุ เพิ่งจะมี ไม่รู้กี่ปีกันแน่ครับ จำผิดผิดถูกถูก ก็ดูเจ้าภาพนะครับสังเกต จะมีเจ้าภาพ มากท่านมากหน้าหลายตานะครับตาม รั้วนะครับตามรั้วรอบของพระธาตุนี่ครับ ซึ่ง มีจิตศรัทธานะครับร่วมกันก่อสร้างพระธาตุให้เราได้ชมกัน และ ขั้นตอนต่อไปก็จะไป เข้าไปใน ตัวพระธาตุนะครับแล้วก็จะไปกราบสักการะร่วมทำบุญร่วมกันนะครับมีกิจกรรม หลายๆอย่างรออยู่นะครับคงจะร่มเย็นกว่าอยู่ข้างนอกนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามมานะครับ มาชมพระธาตุ มาถึงแล้วก็ชมให้ทั่วนะครับ ตั้งแต่ชั้นล่าง รอบพระธาตุจนถึงยอดพระธาตุที่ อนุญาตให้บุคคลขึ้นไปได้นะครับ